มากล่องที่2กันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับพันกันมาแบบนี้เลยนะครับมาตรวจสภาพก่อนนะครับมีการพันมาแบบนี้เลยนะครับก็คือน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับมาแกะกันดูนะครับพันมาหลายชั้นนะครับพันกันมาหลายชั้นนะครับมาดูสิครับเพื่อนๆส่งอะไรมาขายกันนะครับเป็นท่านนี้นะครับเห็นครับนะครับออกมาแบบนี้เลยนะครับเห็นครับ เขียนเลขที่บัญชีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับโนเงินธนาคารนะครับคุณคมสันนะครับโอเคครับมาดูสิครับคุณคมสันส่งอะไรมาขายกันนะครับโอ้หอยเบี้ยครับหอยเบี้ยนะครับหอยเบี้ยเพื่อนเพื่อสนใจหอยเบี้ยนะครับสั่งได้เลยนะครับ5 9บาทนะครับ เพื่อนๆส่งหอยเบี้ยมาขายกันนะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับโอเคครับแต่ว่าหอยเบี้ยใหญ่นะครับมีหอยเบี้ยใหญ่สวยๆด้วยนะครับหอยเบี้ยกระนะครับหอยเบี้ยกระอันใหญ่นะครับอันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับขอซักขอซัก200แล้วกันนะครับ200ก็ปล่อยแล้วนะครับหอยเบี้ยใหญ่เงี้ยครับใหญ่ขึ้นมาเงี้ยกระนะครับร้อยเดียวครับที่เหลือนะครับที่เหลือก็ 59บาทเท่าเดิมนะครับมาครับเพื่อนๆส่งอะไรกันมาขายอีกนะครับแกะดูครับหอมมาอย่างดีเลยนะครับหอมมาอย่างดีเลยนะครับเกรงว่าจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญดิบุกนะครับถ้าเหรียญดิบุกนี่เราต้องแกะด้วยความระวังเลยครับเพราะเขาปรอบบางมากนะครับเหรียญดิบุกนะครับใช่ครับดำๆเลยครับเหรียญดิบุกดำๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพนะครับแบบนี้เลยโอ้มีแตกด้วยครับอย่างที่บอกนะครับว่ามันแตกหักง่ายนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับเหรียญดีบุกถ้าเกิดสภาพสมบูรณ์นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับตีขายออกเหรียญละ50บาทครับส่วนถ้าแตกนะครับจะไม่ขายให้เพื่อนนะครับจะเก็บเอาไว้นะครับโอเคครับต่อไปเลยนะครับน่าจะเป็นเหรียญต่างประเทศกันเลยนะครับใช่ครับเหรียญต่างประเทศครับ เหรียญต่างประเทศนะครับตีรับอยู่ที่3บาทครับเพื่อนๆแล้วก็ขายออกที่9บาทครับนี่นะครับเหรียญต่างประเทศนะครับเพื่อนส่งมาขายกันนะครับเรียบร้อยสําเร็จครับ3อย่างนะครับที่เหลือก็นับจํานวนแล้วก็คิดเงินให้กับเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับแกะเบาๆนะครับสภาพก็เลยบอกตีบอกกับเพื่อนๆนะครับดีบุกนะฮะส่งมาเป็นเหรียญนะครับแต่พอมาถึงตีนะครับ แตกแบบนี้แล้วครับบอกสมมันยากจริงๆเรื่องเหรียญดีบุกนะครับโอเคแตกหมดแล้วฮะ